นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังโฆปัตโมตุโคติติ เวลา ฟัง เทศธรรมะ ให้นั่งภาวนาเลยนะ ให้นั่งภาวนากำหนดพุทโธพุทโธพุทโธ ใครเคยกำหนดพุทโธมาก็ให้กำหนดพุทโธ ใครเคยกำหนดอานาปานสติก็ให้กำหนดอานาปานสติ ใครนกำหนดยุบหนอพองหนอมาก็ให้กำหนดอย่างนั้น ยามทำจิตของตัวให้อยู่กับตัว พอฟังธรรมะ มันไม่ใช่เทศ เทศนี่จะให้จำที่สมองจำที่ประสาท แต่ธรรมะที่จะพูดมันไม่ใช่ไปไปเรียนศึกษามา ปฏิบัติจากตัวเจ้าของจากบัติจากครูบาอาจารย์มา แล้วมันก็จะพูดเข้าไป เพราะธรรมะมันอยู่ที่ใจ มันไม่อยู่ที่สมองประสาท ถ้าเราไปฟังเอาจำไปที่สมองที่ประสาทจำแล้วก็ลืมจำแล้วก็ลืม แต่ถ้าเราปฏิบัติ ภาวนาของเราพุทโธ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  จิตที่มันเกิดปรากฏเป็นทุกข์เป็นสุขเป็นดีความชั่วต่างๆมันจะจำไม่ลืมเลยมันจะเห็นชัดที่จิตของตัวเจ้าของ แต่ถ้าจะเป็นถ้าชาจะด้วยสมอง มันทำเท่าไหร่มันก็ลืมต้องลืมก็ลืมหายไปหมด เพราะฉะนั้นให้พยายามพุทโธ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  ทำจิตของเราให้เป็นสมาธิ แค่คำพูดคำเทศที่พูดออกไป มันก็จะเข้าไปที่จิตมันไม่ใช่ไปที่สมอง ไปที่สมองคือความการเรียนปริยัติต่างๆมันจะต้องพูดให้จำที่สมอง แต่ว่าทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวททั้งหมดต้องมันก็ต้องอาศัยซึ่งกันและกัน แต่ถ้าพูดธรรมะการปฏิบัติมันจะต้องทำให้จิตของเราให้สงบ เปรียบได้เหมือนเราหงายภาชนะ ทำจิตของเราให้สงบ ภาชนะของเราจะนิ่งอยู่ ฝนตกลงมา น้ำตกลงไปมันก็จะค่อยเตะต่อยทีน้อยทีน้อยทีน้อยหนักๆเข้ามันก็เต็ม แต่จิตของเราถ้าไม่สงบ คิดไปโน่นคิดไปนี่ปรุงไปนั่นปรุงไปนี่ มันก็เปรียบเหมือนภาชนะของเรา ตะแคงไปตะแคงมาตะแคงไปตะแคงมา ผลสุดท้าย น้ำที่ตกลงไปฝนที่ตกลงไปก็ไม่ติดแล้วหกไปหมดเลย นี่แหละ จิตของเราก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราปฏิบัติมันจะจิตของเราจะสงบ เมื่อสงบ ท่านพูดทำธรรมะอะไรเข้าไปมันก็จะไปเข้าไปถึงจิต เพราะทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่จิตหมด มันไม่ใช่อยู่ที่ กายอยู่ที่สมองที่ประสาทเป็นส่วนประกอบ ความดีก็เกิดจากจิตความชั่วก็เกิดจากจิต ความรู้ก็เกิดจากจิตความหลงก็เกิดจากจิตทุกข์ก็เกิดจากจิตสุขก็เกิดจากจิต มันเป็นต้นเหตุของการกระทำถ้าเราถ้างั้นเราก็จะไปคว้าทางนอกไปคว้าทางนอก ไปคว้าทางนอกก็เปรียบเลยมันเหมือนเราไปจับเงา จับเท่าไหร่เท่าไหร่มันก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเงา จริงๆที่เกิดจากเงาที่มันไปตามเราไปนะมันอยู่จากจิตของเราที่ตัวของเราไม่ใช่เงา นี่แหละ ให้พยายามปฏิบัติภาวนาเข้าพุทโธพุทโธพุทโธหรือทางกำหนดเอาอานาปานสติของท่านพ่อ ก็กำหนดให้ดี อ่ามันบอกท่านบอกไว้ชัดเจนหมดแล้วท่านพ่อ ให้กำหนดลมให้ดี และก็ให้แต่งลม และให้ขยับขยายลม และให้กระจายลม พยายามทำอยู่อย่างเงี้ยทำไปทำมาทำมาทำไป เออทำเข้านะนะเข้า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  ตัวรู้มันจะเกิดเรียกว่าพุทธะมันไม่ใช่ลมเป็นผู้รู้ พุทธะไอ้ผู้รู้ตัวจิตเป็นผู้รู้เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจึงพูดบ่อยๆเคยพูดถามเพื่อนเพื่อนผู้ปฏิบัติด้วยกัน ถามว่าผมตายผมจะหายใจยังไง ท่านก็บอกอ้าวตายยังจะหายใจอีกหรือ ผมไม่รู้เพราะท่านเป็นคนปฏิบัติอานาปานสติ ผมอยากจะทราบว่าเวลาตายจะหายใจยังไงจะทำอย่างไร ท่านก็บอกว่าจะตายแล้วจะหายใจอีกหรือ นี่แหละ เพราะฉะนั้น หลวงพ่อจึงเลยพูดให้ฟัง ถามว่าท่านท่านกำหนดลมอานาปานสติท่านมีลมท่านมีรู้ เออมันลมมัน ถามกลับไปกลับมา ว่าลมมันรู้หรือ ดินมันรู้หรือน้ำมันรู้หรือไฟมันรู้หรือ ดินน้ำลมไฟมันไม่ใช่รู้นะ ผู้รู้คือพุทธะคือจิตของเรานี่แหละ ถ้าพยายามกำหนดไปกำหนดมามันจะรู้มันจะเข้าใจก็เหมือนอย่างที่หลวงพ่อท่านพ่อบอกว่าอย่างนั้นแหละ กำหนดไปกำหนดไปกำหนดมากำหนดมากำหนดไปขยับขยายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนักนาวเข้ามันก็จะรู้ว่าตัวรู้มันไม่ใช่ลม ตัวรู้มันเป็นจิตตัวพุทธะที่ผู้รู้ อ๋อเหรอมันก็เห็นหลัวลมก็นี้ก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ไม่ดี อ่าเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ทุกข์เดี๋ยวก็ทุกข์วุ่นวายไปหมดเลย แต่ไอ้ตัวผู้รู้คือพุทธะ ตัวจิตนี่แหละให้มันเห็นอย่างนี้ให้ชัดเมื่อเห็นชัดแล้วมันก็จะอ๋อ ตัวนี้มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ มาเนี่ยเอาไปเอามามันก็จะเห็น สังขารแม้แต่ลมก็เป็นสังขาร ลมก็เที่ยงที่ไหนเดี๋ยวมันก็สั้นเดี๋ยวมันก็ยาวเดี๋ยวมันก็ร้อนเดี๋ยวมันก็หนาว เดี๋ยวมันก็สุขเดี๋ยวมันก็ทุกข์วุ่นวายไปหมดเดี๋ยวเย็นก็เย็น นี่แหละตอนนี้ไอ้ลมมันไม่ใช่คนรู้นะตัวผู้รู้เราคือพุทธะ เพราะฉะนั้นให้พยายามนี่หลวงพ่อจึงพูดบ่อยๆครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้หมดท่านพ่อท่านก็บอกไว้ชัดเจนหมด ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาท่านก็บอกไว้ชัดเจนหมด มันเหลือแต่พวกเราจะทำ เออไม่ใช่ฟังเฉยๆฟังแล้วไม่ได้ทำมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร ก็เหมือนอย่างที่แต่ เราเรียนจบปริญญาโทปริญญาเอกมา แต่เราเอาใบประกาศไปเที่ยวคุยเถอะไปคุยไปไปอวดเขานวลอวดคนนี้อวดไปทั่วหมด แต่เราไม่ได้ทำงานเลย เราจะเอาความรู้ที่ไหนมาเราจะเอาประสบการณ์ที่ไหนมา เออเราจะได้เงินจากพื้นที่ตอบแทนที่ไหนมานี่แหละ การปฏิบัติของเราก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นให้พยายามน้อมเข้ามาที่ตัวเรา เออพยายามน้อมเข้ามาแล้วก็ปฏิบัติเข้า ธรรมะมันไม่ใช่อยู่ที่หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตามันมะมันไม่ใช่อยู่ที่เวลาไม่อยู่ที่พระเจ้าธรรมะมันเป็นของที่เป็นเป็นปกติของมันอยู่อย่างนั้น มันถ้าใครขยันใครน้อมนำมาปฏิบัติใครพยายามทำก็เข้ามาที่ถึงตัวเราเอาเองเปรียบได้เหมือนเงินเงินเป็นของกลางๆอยู่ ถ้าใครขยันหมั่นเพียรก็พยายามจะหาเข้ามันก็มันก็เงินก็จะได้มากับเราแต่คนไม่ขไหนไม่ขยันไม่ทำไม่เป็น ผลสุดท้ายเงินก็เป็นเงินอยู่อย่างนั้น ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย การพูดธรรมะการแสดงธรรมะการเทศธรรมะก็เช่นเดียวกัน พูดเท่าไหร่ทำเท่าไหร่ไปทำไร ถ้าเราไม่น้อมนำมาปฏิบัติที่ตัวเจ้าของผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรเลยฟังแล้วก็ทิ้งฟังแล้วก็ทิ้ง นี่แหละให้พากันนะอุตส่าห์สู้อุตส่าห์ทำอุตส่าห์เพียร หลวงพ่อผู้พูดนี่ก็เป็นเหมือนพวกเรานี่แหละไม่ได้ไปมีอะไร ดีพิเศษหนักหนามาจากไหน อาศัยธรรมะพยายามปฏิบัติธรรมะของพระพุทธเจ้าที่วางไว้ท่านว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ให้ทำอย่างนี้ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเหมือนอย่างที่เมื่อกี้นี้ก็มาศีลขอศีลราตนาศีลราตนาธรรม ศีลเป็นพื้นฐาน พวกเราปฏิบัติศีลเท่าไหร่ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็อาศัยศีลห้านี่แหละ ถ้าศีลห้าเราเนี่ยปฏิบัติบริสุทธิ์ผลสุดท้ายมันก็จะหนุนของเราให้ไปศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ถ้าศีลห้าของเราไม่บริสุทธิ์ไม่ทำ ผลสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรเลย เนี่ยมันเปรียบเหมือนอย่างแล้วก็ศีลห้าถือไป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 เฉยๆถือหนักๆเข้ากลายเป็นหนักยิ่งถือศีลยิ่งทุกข์ ทั้งทั้งที่ศีลเนี่ยทำให้เรามีความสุข ท้ายศีลเขาว่าอย่างไร ศีลทำให้เรามีความสุข ศีลทำให้เรามีโภคทรัพย์ศีลทำให้เราถึงพระนิพพานในที่สุดแต่เราไปถือศีลกลับไปเป็นว่าโอ้โหวุ่นวายเดือดร้อนทุกข์ไปหมดยุ่งวายไปหมด นั่นแหละเพราะเราไม่คิดเราไม่พิจารณาคือการปฏิบัติของเรานั่นเอง ถ้าเราไม่ภาวนามันจะเป็นอย่างนี้แหละถือก็ถือไปอย่างนั้นเองถือไปไม่รู้บัญอาศีลเป็นอะไร แต่ถ้าเราปฏิบัติภาวนาเข้าภาวนาเข้ามันจะได้เห็น ศีลมันคืออะไร ศีลมันอยู่ที่ไหน ธรรมมันอยู่ที่ไหนเออสมาธิมันอยู่ที่ไหนนั่นน่ะปัญญามันอยู่ที่ไหน มันก็พยายามปฏิบัติเข้าปฏิบัติเข้ามันก็จะเห็นอ๋อ ศีลมันอยู่ในตัวของเรานี่เอง อ่าแล้วเราจะรักษาศีลเนี่ยเราก็รักษากายรักษาวาจารักษาจิตของเรา ทำให้มีศีลทำให้ศีลบริสุทธิ์ก็พยายามจะทำยังไงให้บริสุทธิ์ ก็ทำให้มีสติเมื่อมีสติปุ๊บมันก็จะพิจารณา สิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ ร้ายสิ่งที่ชั่วอะไรต่างๆนานา มันก็จะอ๋ออันนี้ไม่ดีไม่เอาอันนั้นดีเอาอันนี้เอาแล้วก็แล้วมันรักษาเข้าปฏิบัติเข้าผลสุดท้ายศีลก็ทำให้เรามีความสุข ศีลก็ทำให้เรามีโภคทรัพย์ โภคทรัพย์อย่างไรคนที่มีศีล ปฏิบัติตามหลักศีลธรรมมันก็จะคิดพิจารณาควรได้ควรทำควรมีหรือยัง ถ้าควรควรมีควรได้ควรทำมันก็จะพยายามทำทำแล้วได้ประโยชน์แต่ถ้าเราไม่มีศีลเป็นพื้นฐาน เราทำไปตามความอยากของเรา ผลสุดท้าย มันก็จะทำให้เราเสียหายเราอยากได้อย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้แต่พอทำไปทำมามันกลับแทนที่จะได้กลายเป็นเสียหายไปหมด นี่แหละเพราะเราขาดศีลขาดศีลเพราะเราไม่มีศีลเพราะเมื่อมีศีลก็ไม่เคยมีการคิดตกวิจารณ์มีการพิจารณามันเลยเป็นอย่างนี้ ศีลทำให้เราถึงพระนิพพานในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ฐานติดฐานของศีลทั้งนั้นเปรียบได้เหมือนเจดีย์ เจดีย์ต้องมีฐานถ้าไม่มีฐานมันมีกลางไม่ได้มียอดไม่ได้ เพราะมีฐานเมื่อมีฐานมันก็จะต่อกลางได้ต่อยอดได้ ศีลเป็นพื้นฐานของการปฏิบัติของพวกเรา จะปฏิบัติเข้าปฏิบัติเข้ามันก็จะขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเปรียบได้มันจะดีต่อไปเรื่อยต่อไปเรื่อยภาวนาปฏิบัติไปปฏิบัติไปสงสัยมันก็ขึ้นไปถึงยอดอาศัยศีลเป็นพื้นฐาน พวกเรานั่งกันอยู่นี่ เราก็นั่งอยู่นี่พวกเราเคยปฏิบัติศีลธรรมมาแล้วด้วย ถ้าไม่มีศีลเป็นพื้นฐานเรามาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ มนุษย์มีศีลห้าเป็นพื้นฐาน พวกสัตว์เดรัจฉานเห็นไหมมันวิ่งกันกัดกันแย่งกันชนกันแบบ ไปทั่วหมดเพราะหาศีลธรรมไม่ได้เลยแต่พวกเรานี้มีศีลแล้ว เมื่อมีพื้นฐานเป็นแล้วมีฐานดีแล้ว เราพยายามปฏิบัติเข้าปฏิบัติเข้า พื้นฐานของเราก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นจนเป็นอย่างจากมนุษย์เป็นเป็นมนุษย์โตเป็นมนุษย์ธรรมดาเป็นมนุษย์โตเป็นมนุษย์เทโวเป็นเทพเป็นพรหมเป็นอินทร์เป็นถึงในที่สุดถึงพระนิพพานในที่สุดอาศัยศีลเป็นพื้นฐานนี่แหละพยายามปฏิบัติกันนะพยายามสู้พยายามเพียรพยายามทำ ของพ่อก็อย่างนี้แหละไม่รู้จะพูดอะไรเพราะธรรมะก็ไม่ใช่ของหลวงพ่อที่พูดไปก็ศึกษาอย่างพวกมาจากธรรมะเป็นถ้าพูดตามสมมติก็ว่าธรรมะเป็นของพระพุทธเจ้าศีลทานศีลสมาธิเป็นของพระพุทธเจ้าแต่ที่จริงแล้วธรรมะเป็นของกลางๆอยู่อย่างนั้นไม่ได้เป็นของใครเป็นของใคร เนี่ยถ้าเราปฏิบัติเราก็จะพยายามเข้ามาเข้ามา นี่อาศัยการปฏิบัติพยายามสู้ทุกอย่างพยายามเพียรทุกอย่าง ทำความไปไปเดี๋ยวความจิตใจมันก็จะเข้มแข็งขึ้น ถ้าไม่ทำอย่างนี้จิตใจก็อ่อนแอจิตใจก็ไปตามกิเลสไปตามความอยากของเราทุกทีเอาไปเอามาก็หาความที่จะ ที่จะฝืนไม่ได้เลย จะไปวัดก็ไม่ได้จะรักษาศีลก็ไม่ได้จะนั่งสมาธิก็ไม่ได้จะภาวนาก็ไม่ได้เอออาศัยอย่างไรว่ามันไม่ไหวเออเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไปทั่วไปหมด จะไปวัดก็ติดนู่นติดนี่ยุ่งไปหมด จะไปรักษาศีลก็ไม่ได้กลัวจะยั่วกลัวจะจนกลัวจะหมดกลัวจะเปลือง ผลสุดท้ายหาอะไรไม่ได้เลยทั้งทั้งที่ศีลเนี่ยเป็นของดีที่เมื่อกี้ที่พูดไว้แล้ว ศีลเป็นของทำให้เรามีความสุขศีลทำเรามีเพียงความทรัพย์ศีลทำให้เราถึงพระนิพพานในที่สุด ถ้าเอาเปรียบไปอีมาเมื่อนักปราชญ์ท่านเปรียบไว้ศีลห้าเป็นพื้นฐานเปรียบได้เหมือนแผ่นดิน แผ่นดินเนี่ยเราเอากล้วยไปปลูกมันก็เกิดเป็นกล้วยขึ้นมา เราเอาเอาเอาอ้อยไปปลูกมันก็เกิดเป็นอ้อยขึ้นมา เราเอาทุเรียนเอาเงาะเอาอะไรไปปลูกมันก็เกิดเป็นอันนั้นขึ้นมาการกระทำของพวกเรานี่แหละ เมื่อทำเข้าไปลงไปมันก็เกิดขึ้นมาไปทำเนี่ยสิ่งที่ดีมันก็เกิดขึ้นมาเป็นสิ่งที่ดีอาศัยพื้นฐานที่เป็นแผ่นดินอย่างนี้ที่เราเอาทำลงไปแต่ถ้าเราเอาไปเอาของที่ไม่ดีไปปลูกมันก็เกิดเป็นสิ่งที่ไม่ดีมาขึ้นมา นี่แหละพวกเรามีบุญแล้วนะพวกเราเนี่ยมันก็ เพราะฉะนั้นให้พยายามพากันอุตส่าห์สู้อุตส่าห์ทำอุตส่าห์เพียร อุตส่าห์สู้ครูบาอาจารย์ก็เหมือนพวกเรานี่แหละท่านก็ไม่ได้วิเศษวิโสมาจากไหนท่านก็มีกิเลสแบบพวกเรานี่แหละแต่พยายามสู้พยายามเพียรพยายามทำเข้า มันก็ค่อยเข็นค่อยเป็นค่อยไปนี่แหละเพราะฉะนั้นต้อง พยายามว่าตัวเองด่าตัวเองศึกษาตัวเองหลวงพ่อก็จะด่าตัวเองว่าตัวเองอยู่ทุกวันฉันข้าวเขานะใช้ของเขานะมันไม่มีของอะไรเป็นของเราทักอย่างเลย ของญาติของโยมเขาทางนั้นเขาต้องการที่บำรุงพระศาสนาแต่เราเนี่ย พยายามประมาทเมื่อไม่เพียรไม่พยายามภาวนาไม่สวดมนต์ไหว้พระผลสุดท้ายจะต้องเป็นหนี้เป็นสินเขาเออเพราะธรรมชาติเขาเขาไม่ได้ต้องการเป็นหรอกนั่นแหละแต่ธรรมชาติของการกระทำต่างๆมันเป็นไปไปโดยธรรมชาติเพราะทำไม่ดีก็ต้องไปเป็นติดหนี้ติดสินเขาดังนั้นเอง นี่แหละ เพราะฉะนั้นให้พากันอุตส่าห์สู้อุตส่าห์เพียรธรรมะอยู่ในเรานะขุดเข้าขุดเข้าขุดเข้ามันจะได้เห็นเพราะมันไม่ได้อยู่ที่หลวงพ่อ พยายามเพียรเข้าสมาธิเราก็จะเห็นมันมีขึ้นหรือยัง มันมีเกิดในตัวไหมอ่าพุทธเจ้า ทำยังไงจะให้เป็นจิตเป็นสมาธิก็พยายามทำให้มีท่านก็บอกว่าให้พุทโธพุทโธบ้างบางคนก็บอกให้ทำอานาปานสติบ้างเออเพื่อให้จิตเป็นสมาธิ แล้วมันก็จะได้เห็นปัญญาเกิดขึ้นในตัวหรือยังเออมันก็พยายามดูทำเข้าทำเข้าเออมันก็จะเห็นโอ้ปัญญามันเกิดอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้เออมันเห็นทุกวันเอาหนักๆเข้ามันก็จะเห็น ธรรมะเกิดขึ้นตลอดเวลา เดินไปไหนก็เป็นธรรมะพูดตรงไหนก็เป็นธรรมะ กินดับนอนต่างๆพอมีสติปุ๊บมันจะเห็นทุกอย่างเพราะธรรมะเกิดขึ้น ธรรมะเกิดอย่างไรเห็นทุกข์เงามันทุกข์จริงเห็นสุขสุขจริงเห็นดีดีชั่วจริงเป็นอย่างนี้แหละ <coughs> เพราะฉะนั้นธรรมพระพุทธเจ้าจึงพูดไว้ ให้ละบาปบำเพ็ญบุญทำจิตให้ผ่องใสพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ท่านบอกไว้อย่างนี้ ละบาปอย่างไรเออถ้าเราจิตใจเราก็จะติดในบาป ติดในบาปเมื่อติดในบาปทำบุญก็ติดในบุญ ทำบุญก็ยังติดในบุญทุนว่าละชั่วบำความความดีถ้าความความดีก็ติดความดีอีกท่านก็บอกว่าทำจิตของเราให้ผ่องใส แล้วจะทำยังไงตอนนี้ก็พยายามภาวนาเข้าภาวนาเข้ามันก็เห็นเพราะว่าทั้งบาปทั้งบุญทั้งทั้งสิ่งทุกอย่าง เราไม่สามารถที่จะเอายึดมันได้ผลสุดท้ายแม้แต่ตัวเจ้าของก็เช่นเดียวกันกายอันนี้ ผลสุดท้ายก็ตาย เมื่อนี่เรียกว่าตาย มีแต่บุญแต่บาป เท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของพวกเรา โดยธรรมชาติโดยที่ว่าเราไม่ได้ไปยึด แต่ว่ามันเป็นบุญเป็นถูกวันดีชั่วเหมือนอย่างคนขาวคนดำคนเขียวคนดำเราไม่ต้องไปยึดมันก็เป็นขาวอย่างนั้นไม่เป็นดำมันก็ดำอยู่อย่างนั้น นี่เป็นอย่างนี้แหละบุญกุศลทุกเราก็เช่นเดียวกันพยายามปฏิบัติภาวนาเข้า หลวงพ่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงหลวงพ่อไม่ใช่เป็นนักพูดนักเทศหลวงพ่อจึงพูดบ่อยๆที่มานี่ก็เคารพครูบาอาจารย์เคารพท่านพ่อเคารพหลวงปู่เคารพหลวงตา จึงว่ามา อยากให้จะพูดให้พวกเราตะถองตะทาของพวกเราเพื่อให้พวกเราเนี่ย น้อมไปนำไปคิดพิจารณาเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเหมือนอย่างที่เราเข้ามามาบำเพ็ญคุณความดีวันนี้ที่เรามาช่วยกันทำคุณบุญความกุศลเพื่อบูชาคุณของหลวงปู่ ของหลวงตาหลวงพ่อ ของหลวงปู่ หลวงปู่แล้วก็เราได้มามาพากันมาทำแต่ภายในงาน นี่แหละความดุลความกุศลคุณงามความดีมันเป็นอย่างนี้ พยายามทำเข้าทำเข้าอุตส่าห์เข้าอุตส่าห์เพียรเข้า ถ้าไม่งั้นเราก็จะพูดกันอยู่อย่างนี้แหละพูดไปพูดมาพูดแล้วมันก็หายไปพูดแล้วมันก็หายไปแต่ถ้าเราปฏิบัติจริงๆเออมันเกิดขึ้นในตัวเองไม่มีหายเป็นอยู่ไงติดอยู่อย่างนั้นทุกข์ยังไงสุขอย่างนั้นสุขยังไงดูอย่างนั้นดียังไงอย่างนั้นเห็นชั่วยังไงเห็นอยู่อย่างนั้นแน่นอนติดตัวของเราไปตลอดเวลา แต่ถ้าเราพูดเอาใช้ความสมองพูดจำเท่าไหร่ก็ลืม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  นี่แหละเพราะนั้นก็พากันนะอุตส่าห์โต้อุตส่าห์เพียรท่านพ่อเลยท่านพ่อก็บอกไว้แล้ว ว่าให้ทำอย่างนี้อย่างนี้เราก็ให้ทำตามอย่างท่านพ่อท่านพ่อว่าพูดไว้หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสา หลวงตาท่านก็บอกหมดแล้ว เหลือแต่พวกเราไม่ทำเท่านั้นเองหรือทำไม่จริง พอทำไม่จริงมันก็แต่แต่มันไม่จริงก็ไม่ได้ของจริงถ้าทำจริงมันก็ได้ของจริง เป็นแค่นี้แหละเพราะฉะนั้นธรรมะมันก็เป็นอยู่แค่นี้เองให้พากันอุตส่าห์สู้อุตส่าห์เพียรอุตส่าห์ทำ ทำไป เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ค่อยๆรู้ค่อยเกิดขึ้นมามันจะให้ครูบาอาจารย์ไปบอกว่าคุณอยู่ท่านขั้นนั้นขั้นนี้ขั้นไหนเป็นธรรมะขั้นไหนขั้นไหน ไม่ใช่หรอก ธรรมะจริงๆมันอยู่ที่ในตัวตัวปฏิบัติอย่างไรรู้อย่างไรมันเห็นอย่างไรอยู่ตรงไหน ใจมันก็รู้ใจใจมันก็รู้แต่ถ้าเราไปบอกให้คนนั้นว่าคนนั้นก็ว่าพูดนะใครจะมาว่าได้ตัวเจ้าของเองนั่นแหละทั้งที่เป็นผู้รู้ ศีลเราเข้มแข็งหรือยังสมาธิเรามั่นคงหรือยังแต่ปัญญาเราเห็นชัดหรือยังมันก็จะบอกตัวเราเองอยู่อย่างนี้นี่นะเป็นอย่างนี้แหละเนาะให้พากันตู้พาอุตสาพากันเพียรนะเออยังเมื่อกี้นี้ที่ขึ้นบาลีไว้ครั้งแรก เออเตสังโวปัตโมทุกโข ดับสังขารเสียได้ ดับสังขารเสียได้เป็นสุขอย่างยิ่ง สังขารจะดับมันได้ยังไง เดี๋ยวมันก็คิดปรุงเดี๋ยวก็ปรุงเดี๋ยวก็นั่นไงเราเอาคิดพิจารณาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เอ๊ะมันปรุงยังไงดียังไงมันชั่วยังไง เอาไปเอามามันก็จะเห็นอ๋อ ปรุงชั่วก็ดับปรุงดีก็ดับปรุงไม่ดีก็ดับจนไปในสุดสังขารหยาบก็เห็นแล้ว ผลสุดท้ายกายของเรานี่ก็จะดับไปในที่สุดไม่มีอะไรที่จะทนอยู่ได้ สังขารละเอียดเรื่องของจิตละเอียดมันก็จะเห็นผลสุดท้ายอะไรมันก็ไม่มีอะไรที่จะคงทนอยู่ได้เพราะจิตมันพิจารณาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะเกิดความ ปล่อยวางในเหตุต่างๆจึงทำให้จิตของเราบริสุทธิ์ได้ ดับสังขารเสียได้เป็นสุขอย่างยิ่งนี่แหละเป็นอย่างนั้นเนาะให้พวกเราพากันนะอุตส่าห์สู้อุตส่าห์เพียรอุตส่าห์ทำวันนี้ก็หลวงพ่อก็มามาเพื่อฉลองศรัทธาหลวงหลวงพ่อชุบสมัยหลวงพ่อชุบเนี่ยหลวงพ่อเคยบวชอยู่ที่นี่นะโอ้โหตอนแรกๆสมัยตลาทรงธรรมเนี่ยไม่เป็นอย่างนี้อ่ะ ภาวนาทั้งคืนทั้งคืนหลวงพ่อชุบนี่นั่งอย่างก็ นั่งก็อย่างหินหักเลยอ่ะทั้งคืนตลอดสว่างเลยหลวงพ่อก็นั่งอยู่นี่นะคืออะไรนอกนั้นก็นั่งโยกไปโยกมาไม่รู้อะไรแต่มีหลวงพ่อชุบองค์เดียวที่นั่ง แข็งตรงตัวตรงตลอดตลอดเวลานี่แหละเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็ <coughs> เนี่ย นึกถึงบุญคุณของท่านที่อยู่ร่วมกันมาและบุญคุณของโยมที่ได้เลี้ยงได้อาหารขวานข้าวที่ได้หลวงพ่อได้อยู่ตลอดมาถึงตัวปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้แหละเนาะให้พากันสู้พากันทำอุตสาหกันเพียร ไม่รู้จะพูดยังไงล่ะพูดแล้วก็พูดอีกธรรมะก็ไม่รู้จะมีจากไหนมันก็มีอยู่อย่างแค่เก่าอยู่เนี่ยมันจะไม่มีของใหม่มาจากไหนหรอก เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าพวกเราเก็บสิ่งข้าวสิ่งข้าวสิ่งของข้าวของต่างๆนานา เก็บเท่าไหร่ก็ลกไปหมดเลยแต่ถ้าเราเก็บบุญนี่ไม่มีลกไข่อยู่ตรงไหนก็สะอาดน่ะบริสุทธิ์เป็นเรื่องนั้น แต่ถ้าเราเก็บข้าวของเนี่ยโอ้ เดี๋ยวก็นกก็ลกนั่นก็พังไปหมดแต่ถ้าเราเก็บบุญไม่เคยลกไข่ไม่เคยเกะกะไข่เนี่ยบุญกุศลที่เกิดขึ้นในใจของเรานี่แหละพยายามให้ทำขึ้นให้มีขึ้นแล้วก็ไม่เกะกะใครแล้วไปตรงไหนก็เป็นน่ารักน่าดูน่าอ่านเยอะ แต่ถ้ามาเก็บสิ่งของเป็นอย่างนี้แหละ หลายๆอย่างต่างๆเพราะฉะนั้นก็พาทำพากันสู้พากันเพียร เราที่อยู่ได้ทุกวันนี้อาศัยบุญกุศลที่เราได้เคยสร้างได้เคยทำมาทั้งนั้นแหละถ้าเราไม่ได้เคยสร้างไม่ได้เคยทำมาไม่มีหรอกอยู่ไม่ได้ เออส่วนสุดท้ายสังขารตรงไหนก็พังไปหมดนั่นแหละแล้วแต่เอาไปเอามาก็เอาก็กลับไปกลับมาพูดไปเรื่อย เออ ร่างกายแตกสลายไป ร่างกายนี้เอาไม่ได้ตัวทวนจิตใจของเราเนี่ยจะไปทางหน้า ต้องไปทางหน้าทำอย่างไรเรารักษาศีลปฏิบัติธรรมของเราไปเรื่อยๆเรื่อยๆบุญกุศลของเราอันนี้ก็จะส่งให้เราไปขึ้นไปที่สูงขึ้นอย่างเมื่อกี้ที่พูดได้ฟังแล้ว เป็นเป็นเสมอเป็นเป็นมนุษย์โสมนุษย์เทวเป็นเทพเป็นเป็นอินแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติผลสุดท้ายไม่มีอะไรที่จะติดไปเลย เปรียบได้เหมือนเงินคนไหนมีเงินมีทอง ก็สามารถที่จะเปลี่ยนบ้านหลังใหม่ให้ดีกว่าบ้านหลังเก่าได้ แต่คนไหนไม่มีเงินมีทองไม่ได้แล้วไม่ไปเปลี่ยนที่ไหนก็ไปซื้อที่ไหนไหนก็ไม่มีบ้าน บุญของตนของเราก็แบบเดียวกันนี่แหละทำเข้าทำเข้าเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเข้าอุตส่าห์เพียรอุตส่าห์สู้อุตส่าห์ทำเข้านะหลวงพ่อไม่ใช่นักปราชญ์หลวงพ่อไม่ใช่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่สามารถที่จะเทศให้พวกเราให้พวกเรารู้ได้ไม่สามารถไม่มีญาณที่จะยังรู้เหตุต่างๆได้ก็พูดไปตามอย่างที่เคยปฏิบัติมาอย่างนี้เพราะฉะนั้น ใน นี่ตัวแทงการพูดทั้งหลายขออานุภาพคุณพระธรรมพระสงฆ์คุณครูบาอาจารย์ที่เราได้ปฏิบัติมา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้หนุนพวกเราให้ มีทางโลกและทางธรรมมีความสุขทางโลกมีความ ทางทางธรรมเออมีหน้าที่การงานให้มีความเจริญให้มีเรื่องยิ่งยิ่งมีความสุขและมีคุณธรรม ให้มีภูมิจิตภูมิธรรมให้สูงขึ้นสูงขึ้นทุกท่านทุกคนเทอญ พูดไม่เป็น เทศไม่เป็น เทศเหรอ ไม่เป็น
ครับการแสดงพระธรรมเทศนา อุทิศไปให้แด่สรีระ